3 พิมพ์หลัก 4 รุ่นนิยม พระเนื้อผงหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม ย้อนยุค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ชาว100เรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองกระนองฤทธิ์นะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอและเราไลฟ์สดนะเราจะมีไลฟ์สดทุกวันนะเวลา 2 ทุ่มครึ่งหรือถึงประมาณ 3 ทุ่มนะเป็นต้นไปนะจนนะดึกดื่นค่ำคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะก็ ฝากมาดูไลฟ์สดกันด้วยละกันนะครับพี่ๆคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้รวบรวมข้อมูลนะครับนะเอาไว้นะเกี่ยวกับพระเนื้อผง3พิมพ์หลักนิยมลำดับต้นที่เป็นพระเนื้อผงย้อนยุคและ4รุ่นที่มีพระเนื้อผงจัดสร้างแล้วพระเนื้อผงใน4รุ่นนี้ได้รับความนิยมสูง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์เยอะนะราคาก็นะเดินไปค่อนข้างแรงนะพอสมควรนะครับนะก็ยกตัวอย่างนะมาให้ฟังนะ3พิมพ์หลัก4รุ่นนิยม นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ดูแล้วถูกใจใช้ไลใช่เลยนะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะถ้าดูแล้วถูกใจนะคลิปนี้ให้พิมพ์คำว่ารัก พิมพ์คำว่ารักเลยนะพี่นะรักเลยนะครับนะรักเลยไว้ใต้คอมเมนต์นะจะกี่รักก็ได้จะกี่เลิฟก็ได้นั้นแล้วแต่ความสะดวกนะของแต่ละบุคคลนะยังไงก็นะร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันถ้าดูแล้วถูกใจนะถ้าดูไม่ถูกใจไม่ต้องพิมพ์นะครับนะถ้าดูไม่ถูกใจไม่ต้องพิมพ์นะถ้าดูแล้วถูกใจก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะพิมพ์คำว่ารักเข้ามาได้เลยนะครับนะ3คลิปวิดีโอนะที่นะผ่านมานะเนี่ยเป็นคลิปที่3นะครับนะที่เราได้ปล่อยในปีนี้นะก็มีอะไรให้ร่วมสนุกกันเอาแหละอย่ามาให้เป็นเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงเลยเงยลำอยู่นั่นแหละภูผา พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับเริ่มต้นที่3พิมพ์หลัก3พิมพ์หลักผมจะนับ1 2 3แต่ว่าไม่ได้เรียงว่าอันไหนนิยมสูงอันไหนนิยมรองอันไหนนิยมน้อยไม่ได้เรียงแบบนั้นนะพี่นะเพียงแค่1 2 3เรียงลำดับให้ดูเฉยๆนะครับนะจะได้เข้าใจง่ายว่า1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรและ4รุ่นนะก็ไม่ได้จัดเรียงนะเพราะผมไม่ได้ยกมาแต่ว่าเป็น4รุ่นที่มีพระเนื้อผงนะแล้วได้รับความนิยมก็จะไล่มาตั้งแต่ปีพศเลยนะตั้งแต่ยุคเก่าจนถึงยุคกลางนะครับก็จะมาไล่ให้ฟัง เริ่มจาก1เลยนะครับนะพระพิมพ์นิยมที่เป็นเนื้อผงนำมาทำย้อนยุคออกตรงโดยวัดโฆสิตารามวงเล็บเน้นย้ำว่าออกตรงโดยวัดโฆสิตารามไม่นับนอกวัดนะไม่นับพิธีร่วมนับแค่วัดโฆสิตารามสร้างเท่านั้นวัตถุมงคลย้อนยุคพิมพ์ที่1คือ พิมพ์พระปกโพ9ใบนะพิมพ์พระปกโพ9ใบถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับนะโอ้โหได้รับความนิยมมากนะทั้งใน ทันยุคของหลวงพ่อและก็ย้อนยุคนะสมเด็จปกโพ9ใบนะครับนะก็คือพิมพ์นี้เลยถ้าเป็นย้อนยุคจะมีมาทำเป็นด้านหลังหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น1คือหลังพระแม่ธรณีหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะแล้วก็หลังยันนะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์หลักๆแล้วกันนะที่มีการทำออกมานะครับนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตาราม1สมเด็จปกโพ9ใบมาถึงลำดับที่2นะ2นี่ถ้าผมพูดไปจะต้องร้องอ๋อปอหลอเลยนะครับนะก็คือสมเด็จแหวกม่านนะพระสมเด็จแหวกม่านถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับนะในวัตถุมงคลย้อนยุคนะทั้งในวัดก็ดีนอกวัดก็ดีรวมไปถึงเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมลำดับสูงๆต้นๆนะที่เป็นพระเนื้อผงในพระทันยุคของหลวงพ่อกวยชุตินทโลด้วยนะภายหลังมาวัดโฆสิตารามก็ได้มีการมาจัดสร้างนะมีหลากหลายรูปแบบที่เป็นด้านหลังนะครับนะหรือว่าพิมพ์ด้านหน้าเองก็จะมีพิมพ์ปางสมาธิบ้างนะพิมพ์ปางมารวิชัยบ้างที่เป็นพระพุทธด้านหน้านะด้านหลังนะก็จะมีหลากหลายรูปแบบที่ทางวัดทำออกมาไม่ว่าจะเป็นหลังยันหลังรูปเหมือนนะหลังพระพรหมนะครับนะก็มีหลากหลายรุ่นแตกต่างกันไปนะมาถึงลำดับที่3นะที่ถูกพูดถึงเยอะมากนะครับนะสำหรับพระพิมพ์นี้นั่นก็คือสมเด็จพุทธกวัก นะพระพิมพ์สมเด็จพุทธกวักนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์เลยนะที่ได้รับความนิยมตลอดนะพี่ๆนะรวมไปถึงทันยุคของหลวงพ่อนะก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับนะสำหรับคนที่ชอบทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสายโภคทรัพย์นะหลายๆคนบอกว่านะใช้สมเด็จพุทธกวักแล้วโภคทรัพย์ดีมากนะครับนะเงินทองดีนะครับนะไม่ได้เหมาะสำหรับแค่คนค้าขายอย่างเดียวนะพี่นะพอได้ยินคำว่ากวักกวักเนี่ยนะเราจะคิดว่าเฮ้ยสำหรับคนค้าขายอย่างเดียวนะไม่จำเป็นพี่ๆนะเพราะสมเด็จพุทธกวักเนี่ยเขาจะเป็น แนวพุทธคุณนะเบื้องต้นแล้วกันเนาะนะก็นะกวักนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับผู้บูชานะกวักโชคกวักลาภกวักวาสนานำพาคนดีสิ่งดีของดีเข้ามาให้แก่ผู้บูชาและสมเด็จพุทธกวักสร้างไว้เพียงไม่กี่รุ่นด้วยนะสร้างไว้น้อยมากสำหรับ พิมพ์ย้อนยุคนะครับนี่ก็คือ3พิมพ์นิยมนะที่เป็นวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินโล1สมเด็จปกโพ9ใบนะ2นะสมเด็จพระแหวกม่านนะ3นะสมเด็จพุทธกวักนะ3พิมพ์หลักนะครับนะที่เป็น พระเนื้อผงต่อมาที่4รุ่นนิยมนะมีอะไรกันบ้างนะผมจะเรียงไปเป็นลำดับปีนะครับพี่ๆไม่ได้เรียงตามความนิยมหรือสนนราคาเล่นหาที่สูงกว่าต่ำกว่ากันนะ ปีที่1เลยต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคเนื้อผงในตำนานถือว่าเป็นพระเนื้อผงรุ่นแรกเต็มรูปแบบที่วัดโฆสิตารามย้อนยุคขึ้นมานั่นก็คือ วัตถุมงคลปีพ.ศ.
2539นะต้องบอกเลยว่าพระรุ่นนี้นะถูกยกย่องให้เป็นพระ เนื้อผงหรือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ มีมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยรวบรวมนะไว้มากที่สุดนะรุ่นนี้ถูกยกย่องนะณปัจจุบันนี้นะถูกกล่าวขานกันลักษณะประมาณนี้นะเพราะรุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์กดมือด้วยนะใช้ระยะเวลาการทำกันอย่างยาวนานนะมีการรวบรวมมวลสารนะจากศิษยานุศิษย์เก่าๆนะที่ตกค้างไว้ที่วัดก็ดีศิษยานุศิษย์เก่าๆก็ดีนะชาวบ้านที่มาร่วมใจวัตถุมงคลที่เคยได้จากหลวงพ่อมาให้ก็ดีนะรวบรวมไว้เป็นจำนวนเยอะมากนะครับนะในปีพ.ศ. 2539 ถือว่าเป็นการย้อนยุคนะที่มีพระเนื้อผงนะแล้วก็เป็นย้อนยุคที่สมบูรณ์แบบนะยิ่งใหญ่นะถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนที่ออกในนามวัดโฆสิตารามนะครับนะ ในพระเนื้อผงรุ่นนี้ ก็มีหลากหลายพิมพ์เลยนะที่เป็นพิมพ์นิยมทำออกมานะไม่ว่าจะเป็นพระสามพิมพ์หลักที่ผมบอกไปสมเด็จปกโพ9ใบนะครับนะสมเด็จพระสมเด็จแบกม่านนะครับนะสมเด็จพุทธกวักนะครับนะแม่นางกวักนะพระขุนแผนนะพระศิวลีนะครับนะโหมีหลากหลายพิมพ์นะปกโพ8ใบนะครับนะทำออกมานะหลากหลายพิมพ์มากที่เป็นพระเนื้อผงนะก็ลองไปเลือกดูแล้วกันเพราะว่ารุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่มีสตอรี่เรื่องราวหนึ่งแหละพี่ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะต้องบอกเลยนะหนึ่งคือศักดิ์ศรีรุ่นแรกเลยสองคือมีเรื่องราว story เกิดขึ้นมากมายที่เราได้รับรู้รับฟังหนึ่งแหละนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะท่านมานั่งอยู่บน กองวัตถุมงคลและหลวงพ่อเปิ่นนะท่านก็มาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวนะล่วงหน้าท่านก็ได้พบเห็นนะครับนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะว่านั่งอยู่บนกองวัตถุมงคลนะครับนะหรือว่าจะเป็นนะที่หลวงพ่อพระสัมผัสนะมองเห็นถึงพลังนะบารมีของหลวงพ่อนะสายสิญจน์ที่โยงมาจากสรีระสังขารที่โยงมาจากรูปเหมือนของหลวงพ่อนะก็มีแสงนะเป็นแสงไฟสีฟ้านะวิ่งนะตามสายสิญจน์แล้วก็ลงมาที่ประลัมพิธีนะครับนะยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะสตอรี่ปีพ.ศ. 2539นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นในตำนานพระเนื้อผงของวัดโฆสิตาราม ลำดับที่2นะครับนะเรียงลำดับมาเลยนะครับพี่ๆนะครับนะลำดับที่2ผมขอยกให้เป็นปีพ.ศ. 2552นะปีพ.ศ. 2552เนี่ยมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับนะถ้าเกิดใครมีสมเด็จปกโพ9ใบหรือมีสมเด็จแบกม่านเราพลิกด้านหลังดูเราจะเห็นตัวเลขที่เขียนอยู่ด้านหลัง เมื่อเรานับเบ็ดเสร็จสิ้นเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วทุกอย่างตรงเนี้ยจะเป็นตัวเลขที่รวบรวมลงได้ปีพ.ศ. 2553 ถูกต้องแล้วครับพี่ๆไม่ได้ผิดเพราะจริงๆแล้ววัตถุมงคลปีพ.ศ. 2552 เนี่ยตั้งใจและเจตนาของทางวัดเนี่ยจะออกให้เช่าบูชาในปีพ.ศ.
2553 นะแต่เนื่องด้วยว่ามีเหตุที่ว่านะได้ข้อมูลมาเรียบร้อยจากช่างอะไรเรียบร้อยปุ๊บว่าเรือนไทยเนี่ยเสร็จแน่ในปี 53 ทางวัดก็ทำวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่จะออกในปี 53 เนี่ยเสร็จแล้วพอเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 52 แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกเพราะวัดตั้งใจจะเสกหลายวาระนะก็เสกปี 52 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยรอเสก 53 รอเข้าพิธีพุทธาภิเษกปี 53 และจะเปิดให้เช่าบูชาในปีพ.ศ. 2553 แต่เนื่องด้วยว่าเขาก็ตั้งตารออยู่ถ้าเรือนไทยเสร็จปุ๊บจะมีวัตถุมงคลที่เป็นนะพิธีพิเศษนะเป็นที่ระลึกนะในการฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ให้สมบูรณ์แบบสมเกียรติสมบารมีหลวงพ่อกวยนะก็เลยตัดสินใจว่าเอาวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่เสกแล้วเนี่ย ในปีพ.ศ. 2553 ที่จะออกเนี่ยมาออกให้เช่าบูชาในปี 52 ไปเลยนะก็เลยออกให้เช่าบูชาในปี 52 ไปเลยด้านหลังเลยเขียนแบบนั้นแล้วก็กลับกลายเป็นว่านะพระรุ่นนี้กลายเป็นพระในตำนานนะของวัตถุมงคลนะอีกหนึ่งรุ่นนะของวัดโฆสิตารามนะเป็นรุ่นแรกนะในวัตถุมงคลทั้งหมดของหลวงพ่อกวยชุตินทโลย้อนยุคที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามที่เดินทางสู่ราคาหลักหมื่น เหรียญโล่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะที่เดินทางสู่ราคาหลักหมื่นและเป็นนิยมตลอดกาลมาตลอดนับปัจจุบันนี้ยังอยู่ในหลักนิยมตลอดกาลถ้าเรานับจากเหรียญโล่เป็นหลักแต่ในตอนนั้นเขาสร้างพระเนื้อผงเสร็จแล้วนะก็คือเสร็จเป็นบางส่วนนะก็เลยต้องถือการยกเลิกนะนำมาออกในตอนปีพ.ศ. 2552 เลยเพราะก็จะมีการสร้างนะค่อยๆรวบรวมการสร้างไปเรื่อยๆสร้างพระเนื้อผงมา1ชุดเสกปุ๊บแล้วก็มาเสกต่ออะไรเงี้ยก็มีลำดับการสร้างไปแต่พอเสร็จปุ๊บมาก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับนะให้รู้ไว้เป็นข้อมูลจะได้ไม่งงนะครับนะรุ่นต่อมานะครับนะรุ่นที่3รุ่นที่3ต้องบอกเลยว่าต่อกันเลยนะเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เองนะครับนั่นก็คือรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ปีพ.ศ. 2553 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าเรายกเป็นรุ่นนิยมสูงสุดอยู่ลิสต์1ใน 3ของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ได้รับความนิยมสูงสุด นะวันนี้ผมขอยกเกี่ยวกับพระเนื้อผงขึ้นมานะพระเนื้อผงรุ่นนี้บอกได้เลยว่ามวลสารสุดยอดแล้วมีเนื้อหลายโซนที่ทำออกมานะแล้วทำออกมาเป็นพิมพ์นิยมของหลวงพ่อและที่สำคัญประสบการณ์เยอะมาก นะพระรุ่นนี้นะพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะถ้าเกิดใครเก็บสะสมวัตถุมงคลมานานนะและเป็นคนชอบอ่านหนังสือเก็บมาสักเมื่อ10 ปีที่แล้วจะรู้จักว่าสุดยอดในตำนาน5เสือถ้า5เสือนี้เสกที่ไหนพิธีนั้นห้อยคอได้ทันที นะ5เสือที่ผมกล่าวนี้นะเป็นการยกนะครูบาอาจารย์ทั้ง5ท่านถ้ามีครูบาอาจารย์ทั้ง5ท่านนี้ไปเสกร่วมกันพิธีไหนก็แล้วแต่นะพิธีนั้นถือว่าเป็นพิธีที่สุดยอดห้อยคอได้เลยนะนี่คือคำกล่าวนิยามของคนที่เก็บสะสมวัตถุมงคลในยุคก่อนๆในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลในยุคที่ประมาณช่วงปี 53 54 ที่หลวงพ่อกวยหลวงพ่อรวยเริ่มมีชื่อเสียงนะ5เสือที่ผมกล่าวมานี้มีครูบาอาจารย์ท่านใดบ้างมาฟังกันดีๆ 1. หลวงพ่อรวยวัตโก 2หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว 3หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน 4หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมและ5หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะเมื่อราวๆ10 ปีที่แล้วที่ครูบาอาจารย์ทั้ง5ท่านนี้ยังดำรงขันอยู่นะ5ท่านครูบาอาจารย์เนี้ยถูกยกย่องให้เป็น5เสือนะแห่งแผ่นดินนะว่าสุดยอดเลยถ้าพิธีไหนมาเสกนะโอ้โหพิธีนั้นสุดยอดแล้ว5เสือหรือ5ครูบาอาจารย์นี้ก็ได้มาเสกวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ครบทั้ง5ครูบาอาจารย์แต่รุ่นนี้จริงๆยังมีอีกนะหลวงพ่อพระหลวงพ่อเกาะนะครับนะยังมาร่วมอีกนะรวมแล้วประมาณ10กว่าครูบาอาจารย์นะที่มาร่วมเสกพิธีปีพ.ศ. 2553 ถือว่าเป็นหนึ่งพิธีนะที่ ไม่ควรพลาดเลยแหละนะเป็นรุ่นนิยมหลักเหมือนกันนะครับนะแล้วก็นะได้รับความนิยมมาตลอดกาลแล้วก็มาถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่4ลำดับที่4นี่นะ เป็นวัตถุมงคลนะที่ไม่ธรรมดา นะเพราะรุ่นนี้มีการสร้างพระเนื้อผงเพียงแค่2พิมพ์เท่านั้น แต่กลายเป็น2พิมพ์ในตำนานจนถึงณปัจจุบันนี้นั่นก็คือรุ่นมงคลชีวิตปีพ.ศ. 2554 ดูแลการจัดสร้างโดยนะพระครูโกวิชัยกิจนะหรือว่าหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับนะรุ่นนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะเพราะว่าทำพระเนื้อผงมา2พิมพ์เอง1คือพระพิมพ์แหวกม่าน2คือพิมพ์ดวงแก้วพระศิวลี แล้วพระผงพิมพ์ดวงแก้วพระศิวลีณปัจจุบันนี้ยังเป็นหนึ่งเดียวในตำนานของวัดโฆสิตารามที่ยังไม่ได้มีการสร้างซ้ำแล้วมาสร้างครั้งแรกในครั้งนี้นะครับนะโหสุดยอดมากนะเพราะว่าปกติเนี่ยดวงแก้วพระศิวลีเนี่ยนะครับนะจะทำเป็นรูปภาพขนาดห้อยคอทำเป็นล็อกเก็ตนะแต่มีรุ่นเนี้ยที่ทำเป็นพระเนื้อผงแล้วอีกหนึ่งพิมพ์ก็เป็นพิมพ์พระแหวกม่านที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยด้านหลังเป็นพระพรหม นะด้านหน้าเป็นสะดุ้งกลับมาในสุดยอดไหมนะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาและเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์สูงมากแต่ระวังนิดนึงนะครับพี่ๆพระแหวกม่านรุ่นนี้มีเก๊แล้วนะมีของปลอมออกมาแล้วนะให้ดูที่เนื้อนะให้ดูที่เนื้อนะถ้าเป็นของปลอมเนื้อจะเป็นสีขาวขาวขาวๆเลยแล้วมวลสารจะเป็นจุดเม็ดเม็ดดำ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 แล้วก็เนื้อจะออกเป็นโซนมันเงาเงานะพยายามทำให้เป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อผงน้ำมันแต่ว่าแท้เนื้อแท้ของจริงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคนละรูปแบบเลยนะแล้วของปลอมที่ทำออกมาเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ครั้งสองครั้งนะทำมาค่อนข้างคมด้วยถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ยสีขาวๆเหมือนพระสมเด็จ ทั่วไปสีขาวๆเนื้อมันเงาเงาหน่อยแล้วก็ส่องไปเนี่ยจะเห็นมวลสารเป็นจุดๆๆๆเม็ดเม็ดสีดำๆอ่ะนั่นคือวางเลยไม่ใช่นะครับนะปีนี้เนื้อเป็นเอกลักษณ์มากแล้วดูง่ายนะครับนะพระรุ่นนี้ดูง่ายมากดูไม่ยากนะครับเป็นรุ่นที่ ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกยาวนานที่สุดที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามนะเสกทั้งหมด 16 วาระพิธี ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามเสกยาวนานที่สุดเลยนะครับนะเสกยาวนานที่สุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพิธีเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกและอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวจากครูบาอาจารย์รวมไปถึงเข้าเสกที่วัดโฆสิตารามถึง2วาระนะพูดง่ายๆว่าเข้าอุโบสถวัดโฆสิตาราม2ครั้งอ่ะหนึ่งคือเข้าร่วมกับพิธีฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ในปี53นะที่มีพิธี5เสืออยู่นะครับนะแล้วก็มาเสกในพิธีของรุ่นของรุ่นตัวเองนะก็คือปี54นะและในระหว่างช่วง1ปีเนี่ยนะที่มีเวลาเนี่ยระหว่างรุ่นสู่รุ่นเนี่ยช่วง1ปีเนี่ยก็ไปให้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะหรือว่ารวมไปถึงเข้าพิธีพุทธาภิเษกอย่างเช่นพิธีใหญ่ๆอย่างเช่นที่วัดเนินสุทาวาสหลวงพ่อเกี้ยงนะก็จะมีหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อหลวงพ่อเกี้ยงวัดเนินสุทาวาสหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมนะทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนะก็เข้าไปร่วมหลายวาระพิธีถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจรุ่นอื่นไม่ใช่ไม่น่าสนใจนะพี่ๆความน่าสนใจมีความแตกต่างกันไปนะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปหน้านะแต่ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวที่เรารวบรวมมาว่าสี่รุ่นนี้ถูกพูดถึงเยอะนะประสบการณ์เยอะสนนราคาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ผมพูดมาเนี่ยนะล้วนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างถ้าเรานับแค่3พิมพ์หลักที่ผมพูดมานะ3พิมพ์หลักที่ผมพูดมาที่อยู่ใน4รุ่นนี้นะส่วนใหญ่แล้ว3พิมพ์หลักที่ผมพูดมาเนี่ยจะอยู่เรทหลักพันหมดเลยนะหลักพันถึงหลายๆพันนะครับนะหลักพันถึงหลายๆพันหรือบางช่วงบางรุ่นเคยแตะหมื่นมาแล้วก็มี นะเคยแตะหมื่นมาแล้วก็มีนะครับพี่ๆพระเนื้อผงผมเลยบอกว่าปีนี้น่าสนใจนะระวังให้ดีนะครับพี่ๆ <laughs> เอามาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปอย่าลืมนะใครชอบถูกใจพิมพ์คำว่ารักเข้ามานะต้องทำแบบนี้นะ <laughs> อย่าลืมนะพิมพ์คำว่ารักเข้ามานะครับโอเคนะให้กับผมด้วยละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ